นึกถึงแตงโมก็ต้องจินตหรา นึกถึงจินตหราก็ต้องเพลงน้ำตาสาววาริน เราไปดูบอนสีสาววารินกันค่ะ ไปดูกันค่ะ บอนสีสาววาริน ก้านเนื้อนวลสวย พื้นใบสีเขียว กระดูกแดง บอนที่นักสะสมควรมี บอนสีสาววารินหามาปลูกกันนะคะ